สิบหก สิบหกในทีมแล้วจ้า โอเคพ่อชูสองนิ้วให้ ไม่ ไม่นอนเตียงใหม่อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกพ่อเดี๋ยวออสมมาเยี่ยม
อ๋อ
เดี๋ยวอสมมาเยี่ยมพ่อแล้วก็ลงทะเบียนหมอพร้อมให้พ่อ เขาจะมาสแกนใบหน้าด้วย
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับฮะ
แล้ว ไม่รู้จะไปดูที่ไหนอ่ะ
<laughs>
ฮะ
พ่อพ่อต้องพ่อต้องนั่งก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวอาหารไม่ย่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองเอาลองเอาเดี๋ยวเอาที่พิงหลังมาให้
ข้าว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย กินข้าวเพิ่งอิ่มข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอาหารไม่ย่อย เดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อน นั่งก่อนแป๊บนึงนั่งคุยกับหม่อมก่อนหม่อมมันหม่อมมันดูไลฟ์สด เดี๋ยวเอ้ย หม่อมมันดูไลฟ์สดพ่อ
เข้ามาอีก
ฮะ
อืม
อ่ะเอ็นไปเลยเอ็นไปเลยเอ็นไปเอ็นดีๆเอ็นดีๆ เออ อุ้ยขอบคุณที่เขาเจ้าเข้าใจให้นะคะหนึ่งพันไลค์ขอบคุณค่ะ อะไรอะเลอะเลอะเลอะ <laughs> จ้า ว่าเดี๋ยว ขายของขายของ ขอวางพิงหน่อยนะ <laughs> เออเออ วางพิงพ่อ โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เขาจะเข้าใจให้นะคะ ขอบคุณที่เขาจะเข้าใจให้ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์แล้วก็กุหลาบของลุงหม่อมนะคะขอบคุณค่ะ เออพ่อชูสองนิ้ว
เปิด ได้เปิดแอร์ไว้
อืม แม่เปิดแอร์ไว้แล้วแม่ก็ไปกินข้าว
ตอนนี้
สวัสดีครับ
โอ้โห เปิดไว้กี่ชั่วโมงอะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ฮะ
เปิดไว้กี่ชั่วโมง
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดไว้กี่ชั่วโมงไม่รู้ เสื้อผ้าไว้ในห้องเลย
อืม
โอ้
โอ
แอบมานอ้น
<laughs> สวัสดีค่ะ
ตอนนี้บ่ายโมงไง
ฮะ
มันบ่าย
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบสี่
จะบ่ายสองโมงแล้วอ่ะ
บ่ายโมงสี่สิบสี่
แอบมาเปิดแอร์ไว้อ่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
มัน เป็นจะเป็นแอร์นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปปิด เดี๋ยวไปปิด
เอา คิวลงด้วย
จ้า
โอ้พ่อเย็นหนาว
อืม
ผ้าห่มก็ไม่ห่ม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เย็นหนาว พ่อเย็นหนาว แล้วหาผ้าห่มมา หาผ้ามาห่ม ผ้าห่มไปอยู่ไหน โอ้ตาย ผ้าห่มไม่ได้ห่ม หืม แต่นี่มีผ้าห่มไหม ไม่มีผ้าห่มเลย เปิดแอร์นอนเลย พอดี อะไรวะ
อะไรวะ พ่อบอกอะไรวะ
ถอดเสื้อกัน
สวัสดีค่ะ
ถอดเสื้อใส่เสื้อ ตัวเดียว
เออสองตัวก็มีเสื้อกล้ามอีกตัวหนึ่งไง
อ๋อ
อืม อากาศร้อน ไม่ต้องใส่เยอะหรอก อากาศร้อน สวัสดีค่ะ
มันเย็นนะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
โอ้ ได้
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบลุงหม่อมให้มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็หัวใจสีส้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
และข่าวด่วนวันนี้แน่นอนทุกสายตาจับต้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับกับ
หนูฟังข่าวไหม
ว่าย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  <laughs> อุ้ยพี่เจมมา
ฟังข่าวไหม
แม่ปลา แม่ปลา สวัสดีค่ะแม่ปลา
ข่าวประเทศไทย
แม่ปลาให้หัวใจสีส้มด้วยขอบคุณนะคะ
ดูข่าวประเทศไทยเป็นไง ยังไม่รู้ข่าวไหม
<laughs> พ่อจะดูดูอะไรดูข่าว
เปิดโทรทัศน์ดู
ไม่อันนี้มันเปิดใน ติ๊กต็อก อ๋อพ่อจะดูโทรทัศน์เหรอ
เออดูข่าว
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้นะ
อะไรเรื่อง
อ่าจ้ะจ้ะขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะหนึ่งพันหกร้อยไลค์นะคะ
เปิดโทรทัศน์
อาจ้าจ้าเดี๋ยวเปิดให้จ้า พ่อจะดูโทรทัศน์ด้วย
ข่าวบ้านข่าวเมืองเป็นไง
เออจ้าจ้า
เป็นไงบ้านเมือง
จ้าเดี๋ยวเปิดให้จ้า
ตื่นนอนมา แล้วบอกไว้ว่า มันจะเป็นไร เราบอกแหวงกันอยู่เลย มาพอดี มาพอดี
กับดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือผ่อนนานสุด เก้าสิบหก เดือน เจอกันที่งาน Big Motor Sale และโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ ถึง สามสิบ กันยายน
ผมก็ต่อยมาพอดี
ต้องรีเสียงก่อน
ตัวแรกไปเลยจ้า
รีเสียงหน่อยนะ
เออ เจอป่ะ
เจอแล้ว
ดูดิ
โอเคได้ยินเสียงปะ
พอก็ต่อย
ได้ยินเสียงปะ
อืม
นี่ไงครัวคุณต่อย
มันจะมาพอดี
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้ค่ะ
บ้านเมืองเป็นไงเมือง
ทำงานอะไรเนี่ย
บ้านเมืองเป็นไงเมือง
<laughs> ทำงาน ให้ ทำงานให้เก๋พรุ่งนี้ มาจ้าจ้า <laughs> ตัวหนังสือมันตัวเล็กอ่านยาก พ่อพี่จิมบอกว่าทำงานให้เก๋อยู่แล้วพรุ่งนี้มานะจ๊ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้หัวใจส้มนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อ อ๋อ ยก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  ยกยก
พอชูสองนิ้วให้
อ๋อ
<laughs> โอ้ยพี่หนุ่ยก็มาให้กุหลาบ ว้ายพี่หนุ่ยก็มาให้กุหลาบขอบคุณนะคะพี่หนุ่ย
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
ดีใจ
พ่อกินข้าวอิ่มแล
ดี้ใจดีใจ
ว